ค่ะเพิ่งมาส่งมอบรถมิซูนะคะ ให้น้องแตกนะคะ
น้องแตกค่ะน้องแตก
<laughs> เป็นไงบ้างคะ มาดูรถแล้วถูกใจไหมคะ
ก็ตั้งแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าติดตามเพจมานานมากแล้วค่ะแล้วก็ ดูทุกวันเลยค่ะ <laughs> ก็คือว่าแบบถูกใจอะค่ะแล้วก็ได้มาที่ร้านเนาะร้านอยู่ตรงคลองละแวกนะคะที่วัดตรงคลองละแวกอยู่ตรงข้ามกับวัดเลยค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
จะบอกว่าผ่านง่ายค่ะแล้วก็รถดีแน่นอนค่ะถูกใจมากพอถูกใจปุ๊บเรียบร้อย
เป็นไงคะ
ได้มาที่นี่เลยค่ะเพราะ
เห็นว่าจัดไฟแนนซ์ยังไม่ทันได้กลับบ้านเลย
ใช่ คืออนุมัติเร็วค่ะ แล้วก็ที่ร้านเนี่ยบริการดี ให้คำแนะนำดีทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็เช็ครถให้เรา โอ้โห ดูแลทุกอย่างเลยค่ะ แนะนำในว่าของการ ทำประกันหรือว่าการผ่อนใช้ดอกเบี้ยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแนะนำให้เราทุกอย่างเลย รู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจค่ะที่มาใช้บริการที่นี่ค่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่พึ่ง
ค่ะ
ก็ถ้าคนไหนสนใจได้ค่ะ ที่เพจ
รถบ้านสวยจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
รถบ้านสวย
ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ มาสด้าสวยๆนะคะ สีขาวนะคะ เป็น FC เลยที่ติดตามเพิ่งขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ประทับใจไหม
ก็
ได้เจอรถ
ประทับใจครับก็เหมือนอย่างที่ไลฟ์สดไปให้ดูเลย
ค่ะ ติดตามไลฟ์สดด้วยใช่ไหมคะเห็นว่าดูกันทั้งครอบครัวเลย
ครับผม ครับ
บอกเลยว่าครอบครัวนี้น่ารักมากๆนะคะ ทั้งคุณพ่อและคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ น่ารักทุกคนเลยค่ะค่ะ
ครับ
แล้วน้องแบบประทับใจไหมอะไรเงี้ยคะถูกใจไหมคะ
ก็น้องก็บอกว่าถูกใจครับ
ถูกใจใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วได้ทดลองขับแล้วเป็นยังไงบ้างคะรู้สึก
อ๋อ ดีครับ
แล้วติดตามมานานหรือยังคะ
เนี่ย ประมาณ2 เดือนครับ
ติดตามมา2 เดือนแล้วนะคะ
ครับ
แล้วจะเห็นว่าตอนแรกเอ๊ะ จะจัดไฟแนนซ์แต่ทีเนี้ยได้รับส่วนลดที่เยอะเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เลยจะซื้อสดเลยค่ะคันนี้เดี๋ยวเราวันนี้นะคะ
ครับ
เราจะไปส่งมอบให้ถึงบ้านกันเลยนะคะส่งฟรีด้วยนะคะโอนฟรีนะคะ
ครับผม ครับ
ของพึ่งนะคะ มี GPS ช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยเนาะแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ ดูแลให้เรียบร้อยเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ บริการเยี่ยม
เพิ่งมาส่งมอบรถซิตี้นะคะ ให้น้อง
น้องฟิล์มค่ะ
น้องฟิล์มน้องอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
21ค่ะ
อายุ 21 ปี ซื้อรถเองนะคะ เป็นเจ้าของเองได้แล้วนะคะ เอกสารยุ่งยากไหมตอนไปเซ็นมีอะไรบ้างคะตอนนั้นจำได้ไหม
จำไม่ได้ค่ะแต่ไม่ยุ่งยากค่ะ
แต่เห็นว่ามีแค่หนังสือรับรองเงินเดือนใช่ไหมคะกับบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน สมุดบัญชีก็ไม่ได้เดินก็ซื้อรถได้เลยนะคะ ออกได้เลยค้ำไหมคะค้ำประกันไหม
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องค้ำด้วยนะคะ จัดผ่านง่ายเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สอบถามทักแชทมาหาพึ่งได้นะคะ ทุกอาชีพทุกเครดิตค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ